เราพูดถึงเรื่องเมืองทันสมัย มีหลายเสียงนะคะที่สะท้อนถึงเรื่องนี้ และภาคประชาชนสรุปตรงกันเลยค่ะคุณผู้ชมว่าจะเป็นเมืองทันสมัยได้วิธีคิดการบริหารของผู้บริหารก็จะต้องทันสมัยก่อน วันนี้ชวนคุยกับคุณวิชยาพรโพสง่าเลยนะคะ ว่าความทันสมัยวิธีคิดทันสมัยที่ว่าเนี่ยมันต้องเป็นยังไงคะ
ค่ะก็แน่นอนนะคะทุกวันนี้อะไรอะไรก็ออนไลน์เรามีเทคโนโลยีที่ล้ำเลิศมากๆบางคนใช้ 5G แล้วนะคะจะทำยังไงให้นวัตกรรมเหล่านี้เนี่ยค่ะเข้ามาอยู่ในระบบการบริหารจัดการกรุงเทพมหานครและนำไปสู่การแก้ปัญหาได้อย่างคล่องตัวรวดเร็วแล้วก็ตอบโจทย์ประชาชนให้ได้มากที่สุดชวนคุณบุษรินคุยแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมด้วยนะคะเวลาที่เราพบเจอปัญหาในเมืองเนี่ยอยากจะแจ้งให้กับสำนักงานเขตหรือว่าส่วนสำนักงานต่างๆของกทมได้รับทราบจะทำยังไงอะคะ
ค่ะ ง่ายที่สุดดิฉันก็ search Google ก่อนเลยนะคะเบอร์เขตที่อยู่ของดิฉันเนี่ยคือเบอร์อะไร
ค่ะ อ่า
02ไหมแต่ว่าโทรไปเนี่ยมันก็ติดปัญหาอยู่เหมือนกันนะว่ากว่าที่จะได้คุยกับพนักงานที่จะช่วยเหลือเราได้จริงๆเนี่ยมันใช้เวลาเยอะค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะบางทีก็แบบต่อเลขนั้นเลขนี้เล่าไปประมาณ3รอบยังไม่รู้เรื่องเลย
ใช่ <laughs> ยังไม่เจอ
หรือบางทีนะคะก็อยากจะใช้อินเทอร์เน็ตให้เป็นประโยชน์หน่อยเข้าไปในเว็บไซต์เองแต่ก็เอ๊ะปุ่มที่จะร้องเรียนอยู่ตรงไหนกันแน่นะคะทั้งหมดเหล่านี้ยังไม่รวมถึงหลังจากรับเรื่องแล้วก็ยังต้องรอกระบวนการจัดการนี่ก็เลยถูกเหมารวมว่าเป็นการจัดการที่ล่าช้าแบบระบบราชการแม้ว่าในพื้นที่กรุงเทพจะเป็นการปกครองท้องถิ่นในรูปแบบพิเศษก็ตามค่ะ
ค่ะ
เมืองทันสมัยจึงถูกเสนอให้เป็นหนึ่งในเป้าหมายการพัฒนากรุงเทพมหานครนะคะที่คัดสรรแล้วจากเครือข่ายปลุกกรุงเทพโดยไทย PBS The Active และภาคีเครือข่ายภาคประชาชนกว่า 80 องค์กรด้วยกันค่ะพวกเราอยากเห็นกรุงเทพก้าวหน้าด้วยการใช้เทคโนโลยีขับเคลื่อนการพัฒนาที่สำคัญคือการทำงานร่วมกันกับภาคประชาชนนี่แหละค่ะเพราะวันนี้นะคะต้องบอกว่าใครๆเขาก็ทำแอปพลิเคชันเองได้มีโปรแกรมแพลตฟอร์มนวัตกรรมเกิดขึ้นมากมายวันนี้ขนมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังแล้วก็ชวนทดลองใช้ไปพร้อมกันเลยค่ะเริ่มอย่างแรกนะคะคุณผู้ชมเห็น QR code ตรงนี้ไหมคะสามารถที่จะยกโทรศัพท์มือถือขึ้นมาสแกนได้นะคะนี่คือ Line Hack นครค่ะพอกดเข้าไปแล้วนะคะคุณผู้ชมสามารถที่จะใช้ Account Line ตรงนี้ค่ะเพิ่มเพื่อนไปนะคะร้องเรียนปัญหาทุกอย่างที่พบเจอในกรุงเทพแจ้งได้ทุกเรื่องเลยค่ะเขาก็จะมีหมวดหมู่ให้คุณผู้ชมได้เลือกนะคะว่าเป็นปัญหาประเภทไหนสามารถถ่ายภาพไว้เป็นหลักฐานแล้วก็คลิกตรงนี้เลยค่ะดูกันนะคะมีหลายหมวดทีเดียวค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจราจรนะคะหรือว่าโครงสร้างพื้นฐานต่างๆนี่ก็เป็นสิ่งที่เราพยายามจะทำให้ทุกคนเนี่ยเป็น Active Citizen เป็นประชาชนที่ตื่นตัวนะคะเราไม่นิ่งเฉยกับการเห็นปัญหาช่วยกันค่ะถ่ายรูปแล้วก็เข้าไปโพสต์ในนี้นะคะเขาก็จะมีการจัดอันดับด้วยว่าใครนะคะมีการแจ้งเรื่องมากที่สุดเท่ากับว่าคุณเนี่ยเป็น Active Citizen Number one Number two หรือว่า Number three มีการจัดอันดับแบบนี้ด้วยค่ะ ถัดมานะคะสำหรับคนที่รักสิ่งแวดล้อมไม่ควรพลาดค่ะ เปิดพร้อมกันนะคะที่เว็บไซต์ wepark.co คุณผู้ชมสามารถพิมพ์ Google ได้เลยนะคะ ก็จะขึ้นมาเป็นหน้าจอแบบนี้ค่ะอย่างที่เห็นนะคะ โอ้โห เหมือนแผนที่กรุงเทพเลยที่เขาเห็นแบบนี้ค่ะ เพื่อที่จะชวนให้ทุกท่านนะคะเสาะหาพื้นที่แห่งโอกาสในการพัฒนาเป็นพื้นที่สีเขียว หากคุณผู้ชมพบว่าพื้นที่ใกล้ๆบ้านเนี่ยมีพื้นที่รกร้างอยู่นะคะ และอยากจะปักหมุดให้รู้ว่าตรงนี้ฉันอยากจะทำให้เป็นสวนขนาดย่อมนะ คุณผู้ชมดูหน้าจอนะคะ มีปุ่มที่เขียนว่าปักหมุดที่ว่าง ดิฉันกดเข้าไปตรงนี้สีส้มๆมันก็จะมีการให้กรอกข้อมูลค่ะว่าอย่างแรกเป็นเจ้าของพื้นที่หรือเปล่า ลักษณะพื้นที่เป็นแบบไหน ขนาดที่ดินเท่าไหร่นะคะ แล้วก็อย่าลืมถ่ายรูปและก็โหลดไฟล์เข้าไปในนี้เลย บอกลักษณะพื้นที่แล้วก็ข้อเสนอการพัฒนาค่ะ อยากให้ตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นที่สวนหย่อมไหม และสวนหย่อมนั้นจะมีอะไร มีเครื่องเล่นเด็กหรือว่าเครื่องออกกำลังกายหรือเปล่าปักหมุดไปนะคะ ก็จะเห็นว่ามีการแบ่งเขตค่ะ หลาย ๆ พื้นที่เนี่ยมีคนปักหมุดไปแล้วจำนวนมากทีเดียวรวมแล้วกว่า 50 พื้นที่แห่งโอกาสด้วยกันนะคะ ยกตัวอย่างค่ะ หากว่าปักไปแล้วจะเป็นอย่างไร คุณผู้ชมจะเห็นว่ามีจุดเล็ก ๆ นะคะ ที่เป็นจุดสีแดงตรงนี้ที่ฉันกดเข้าไปค่ะ มีข้อมูลขึ้นมาเลยว่าเป็นพื้นที่รกร้างขนาด 3,200 ตารางเมตรนะคะ ไม่ได้ใช้ประโยชน์เป็นของเอกชนค่ะ แล้วก็ยังมีการทิ้งขยะด้วยนะคะ อยู่กลางพื้นที่ชุมชนติดริมแม่น้ำเจ้าพระยา เห็น location แบบนี้ค่ะ แล้วจะทำอย่างไรต่อพอรู้แบบนี้แล้วนะคะ ทางเครือข่ายกลุ่ม B Park ค่ะ เขาก็จะรวบรวมความคิดเห็นเหล่านี้นะคะ ไปประสานงานหรือว่าหาโอกาสทำงานร่วมกับภาครัฐ กับสำนักงานเขตและกรุงเทพมหานครค่ะ ว่าเป็นไปได้ไหมที่เราจะพัฒนาตามข้อเสนอของภาคประชาชนค่ะ
ตอนนี้เรามีแพลตฟอร์มแอปพลิเคชันเลยชวนคนมาปักหมุดพื้นที่ร้างในเมือง เอ๊ะพอปักหมุดเสร็จเอา connect กับ เรารู้เลยว่าที่ควรจะทำพื้นที่สีเขียวตรงไหน เสร็จแล้วเราหางบจากเอกชนได้ เรา connect the dot ได้คำถามคือแล้วรัฐอยู่ในสมการนี้อย่างไรในอนาคตในเมื่อพลังของประชาชนมันมากขึ้นทุกวัน ผมว่านี่ต้องตอบตรงนี้ให้ได้ก่อน ไม่งั้นเนี่ยรัฐจะไม่ relevance กับอนาคตนะฮะ มันจะกลายเป็นภาระ แต่มันจะไม่ใช่เป็นพลังที่จะเสริม ผมว่าอันนี้อันตรายมาก
ค่ะนี่ก็เป็นโจทย์ของผู้ว่าคนต่อไปด้วยนะคะ เรามีศักยภาพแบบนี้แล้วจะทำยังไงต่อ อีกเว็บที่น่าสนใจค่ะ คุณผู้ชมชวนดูกันค่ะ WeVis นะคะ เป็นเว็บไซต์ที่ให้ประชาชนมีส่วนในการตรวจสอบการทำงาน และการบริหารจัดการงบประมาณของกรุงเทพได้นะคะว่า มีความคุ้มค่ามากแค่ไหนค่ะ หน้าจอตรงนี้คุณผู้ชมกดเข้าไปจะเห็นว่ามีหมวดที่เรียกว่าเป็น Bangkok Budgeting นะคะ ดิฉันกดเข้าไปตรงนี้แล้ว หน้าจอจะขึ้นมาแบบนี้ค่ะ จะทำให้เราได้รู้เลยนะคะว่าแผนพัฒนากรุงเทพ 20 ปีเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง มีเรื่องอะไรบ้าง ไม่ต้องไป search หาให้ยากนะคะ คลิกตรงนี้ค่ะ อย่างเช่น เรื่องน้ำเสียขยะฝุ่นละอองตรงนี้ดิฉันเห็นความสำคัญนะคะ เอ๊ะ แล้วใครบ้างที่จะแก้ปัญหานี้มีสำนักงานต่างๆ รายงานไว้หมดแล้วค่ะ ที่ผ่านมากรุงเทพใช้งบประมาณกับเรื่องทั้ง 7 ด้านนี้เป็นอะไรบ้างนะคะ เราจะเห็นว่าสีฟ้าเยอะที่สุดเลยคือมหานครแห่งความปลอดภัยค่ะ รองลงมานะคะ ก็จะเป็นสีเขียวมหานคร เพื่อความสะดวกสบายแล้วก็สีเขียวนะคะ ก็คือพูดถึงเรื่องของสิ่งแวดล้อม แล้วก็มีมหานครสำหรับทุกคนด้วย เหล่านี้บอกอะไรนะคะ ก็บอกว่าเราใช้งบประมาณส่วนไหนไปมากแล้ว และคุณผู้ชมสามารถที่จะร่วมพิจารณาได้ค่ะว่ามันคุ้มไหม เมืองปลอดภัยใช้เยอะมากเลยนะ แต่วันนี้การเดินข้ามถนนก็ยังเป็นเรื่องที่ยากสำหรับคนเดินเท้า และยังต้องเสี่ยงอันตรายบนท้องถนนด้วยนะคะ ถัดมาค่ะคือการเรียกร้องความเป็นธรรมของคนพิการนะคะ เว็บไซต์ Accessibility is Freedom ค่ะ รายงานสภาพปัญหาการเดินทางและโครงสร้างพื้นฐานที่ไม่รองรับคนพิการโดยคุณมานิตอินพิมพ์นะคะ ก็เป็นเครือข่ายแล้วก็เป็นนักเรียกร้องสิทธิเพื่อคนพิการด้วย เข้าเว็บไซต์ไปคุณผู้ชมจะเห็นว่ามีการจัดหมวดหมู่นะคะ สถานที่ยอดเยี่ยมเป็นอย่างไรค่ะ เขาก็จะมีตัวอย่างให้ดูนะคะ อย่างเช่น ห้องน้ำญี่ปุ่นเนี่ยเพื่อคนพิการโอ้โหมีการจัดระเบียบไว้ดีมากๆเลย แล้วสถานที่ยอดแย่เป็นอย่างไรก็มีรายงานด้วยเหมือนกันค่ะมีเรื่องของทางเดินทางเท้าต่างๆ หรือว่าพื้นที่ขรุขระเหล่านี้นะคะ ก็เรียกว่าถ้าเกิดว่ามี หน้าตาของพื้นที่ไหนหลุดลอดไปก็ขออภัยนะคะ แต่นี่คือสิ่งที่ถูกรายงานโดยคนพิการตัวจริงค่ะ เพื่อที่จะทำให้สังคมเนี่ยเห็นว่าพวกเขากำลังเดือดร้อน และต้องเรียกร้องความเป็นธรรม ให้ทุกคนสามารถเดินทางได้อย่างสะดวกไปฟังเสียงคุณมานิตกันค่ะ
อย่างแรกผมอยากให้ ผู้นำ มีความ smart ก่อนเลย smart ในความคิดนะครับ แล้วอันที่สองคือประชาชนปักธงก่อนมองเห็นคนทุกกลุ่มนะครับคำนึงถึงคนทุกกลุ่ม นโยบายใด ๆ ที่เกิดขึ้นต้องพิจารณาโดยการมองถึงคนทุกกลุ่มก่อนเลยครับ เท่านั้นเองครับ
คุณผู้ชมลองจินตนาการนะคะ หากว่าภาครัฐได้เห็นข้อมูลเหล่านี้ ดึงข้อมูลและศักยภาพของภาคประชาชนที่ได้ทำฐานข้อมูลเอาไว้ทำเทคโนโลยีแพลตฟอร์มต่างๆ นี้ไปใช้ เพื่อที่จะแก้ปัญหามันก็ง่ายขึ้นมากๆเลยนะคะ เปรียบเหมือนกับการมีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอะค่ะ เทใส่ชามใส่จานไว้ให้แล้ว รอให้ภาครัฐนะคะ กดน้ำร้อนใส่เท่านั้นเอง ก็น่าจะทำให้แก้ปัญหาในพื้นที่กรุงเทพได้ง่ายมากขึ้น เรื่องนี้ถูกพูดถึงบนเวที Bangkok Active Forum ครั้งที่ 3 ตอนเมืองทันสมัยด้วยค่ะ ก็มีตัวแทนจากภาคประชาชน และผู้สมัครผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครมาร่วมแลกเปลี่ยนกันนะคะ มีข้อเสนอสรุปดังนี้ค่ะ 4 เรื่องหลักนะคะคุณผู้ชม อย่างแรกคือเทคโนโลยีค่ะ ใช้เทคโนโลยีเข้าถึงคนทุกกลุ่ม แล้วก็เป็นเครื่องมืออำนวยความสะดวกให้กับกลุ่มคนเปราะบาง 2 transportation ค่ะ การออกแบบการเดินทางให้เหมาะกับคนทุกกลุ่มนะคะ โครงสร้างพื้นฐานเชื่อมโยงคมนาคมที่สะดวกค่ะ 3 data driven นะคะ ช่องทางรับเรื่องร้องเรียน และเชื่อมโยงข้อมูลระหว่างหน่วยงานราชการค่ะ 4 Public Space นะคะ พื้นที่สาธารณะเชื่อมโยงความสัมพันธ์ของผู้คนในเมือง ธรรมชาติรวมถึงโอกาสทางเศรษฐกิจและสังคมด้วยค่ะ
เมืองที่ smart เนี่ยต้องมั่นใจว่าหนึ่งเขามีส่วนร่วมได้ เขามีประชาธิปไตยเขามีความเท่าเทียม เขามีความสามารถที่จะเข้ามาตรวจสอบและก็ติดตามได้ค่ะ อันนี้ก็เลยคิดว่าเป็นในสองแง่ที่ว่านอกจากเรื่องปัจจัยพื้นฐานนวัตกรรมแล้วก็คือการรวมคนให้เข้าเป็น community จริง ๆ นะคะ
ดูเหมือนจะไม่ง่ายนะคะ แต่ก็คงไม่ยากที่จะทำให้ฝันของการเป็นเมืองทันสมัยเกิดขึ้นจริง หากว่าผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครคนต่อไปให้ความสำคัญค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วแผนพัฒนากรุงเทพมหานคร 20 ปี ก็ระบุชัดเจนในเรื่องของยุทธศาสตร์ที่ 7 การสร้างความเป็นมืออาชีพ ในการบริหารจัดการมหานคร ขับเคลื่อนการทำงานด้วยนวัตกรรมนะคะ ให้มีความคล่องตัวและใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ ในการแก้ปัญหาบ้านเมือง ที่สำคัญข้าราชการกรุงเทพมหานครเบอร์ 1 อย่างปลัดกทม.ก็พร้อมผลักดันเรื่องนี้เต็มที่ค่ะ
พี่น้องประชาชนน่ะ ต้องการที่จะได้รับความสะดวกในการติดต่อราชการนะครับใจผมก็คือในยุคนี้ในยุคอีก4 ปีข้างหน้าหรือจะมีการเลือกตั้งข้างหน้าเนี่ยอยากจะให้งานเหล่านี้เป็นขึ้นในแพลตฟอร์มให้หมดในออนไลน์ให้ทั้งหมดนะครับ ทำให้ได้มากที่สุดที่พี่น้องประชาชนที่อยู่ที่บ้านสามารถติดต่อและดำเนินการได้ นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องใบอนุญาตเรื่องทำบัตรประชาชนเรื่อง ไปฉีดยุงไปทำอะไรก็ให้ทั้งหมดเลยทั้งหมดทุกกระบวนการเนี่ยสามารถให้ดูแลพี่น้องประชาชนได้สะดวกที่สุดขออนุญาตเนี่ยเดิมทีเดียวเนี่ยต้อง30 วัน ต้อง20 วันจะทำไงให้มันเหลือสัก7 วัน4 วัน3 วัน2 วันแล้วแต่ประเด็นที่จะต้องขออนุญาต ประเด็นนี้ก็น่าจะเร็วที่สุดให้เร็วที่สุด
ค่ะสุดท้ายนะคะอยู่ที่ว่าหัวเรือใหญ่จะว่าอย่างไรผู้ว่ากทมคนต่อไปจะเห็นชอบและผลักดันเรื่องนี้แค่ไหนถามตอนนี้ผู้สมัครทุกคนก็ตอบเหมือนกันแหละค่ะว่าหลังจากได้รับตำแหน่งนะคะก็จะทำเต็มที่แต่จะขายฝันหรือไม่เดี๋ยวดิฉันจะคอยติดตามหลังวันที่ 22 พฤษภาคมนี้นะคะเดี๋ยวติดตามให้คุณผู้ชมเห็นในทุกประเด็นเลยค่ะที่เคยเรียกร้องไปสำเร็จแค่ไหนเดี๋ยวติดตามชมกันนะคะ
ค่ะในฐานะเป็นภาคประชาชนด้วยเหมือนกันเนี่ยเห็นเทคโนโลยีเยอะจริงๆค่ะคุณพิชยาพรแล้วก็เห็นภาพชัดเลยว่าคำว่า smart ที่ว่าหรือเมืองทันสมัยที่ว่าเนี่ยมันต้องมีอะไรบ้างนะคะดิฉันเห็นตัวอย่างหนึ่งที่บอกว่าให้วีพาร์คไปปักหมุดใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วปัญหาของภาคประชาชนที่ชัดเจนอย่างหนึ่งคือเรื่องของที่อยู่อาศัยไม่มั่นคงที่เราเกริ่นไปตอนช่วงต้นรายการ ถ้าข้อมูลของรัฐกับข้อมูลของภาคประชาชนที่ปักหมุดมารวมกันได้เนี่ยมันจะใหญ่ไปถึงเรื่องของการเป็นผังเมืองก็ได้นะคะว่าเราจะกำหนดพื้นที่ตรงนั้นอย่างไรร่วมกันซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญแล้วก็น่าต่อยอดมากๆเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ เพราะคำว่า Smart นะคะ หากเรามี Smart City แล้วสิ่งที่ตามมาก็คือ Smart Living ค่ะ แล้วก็ Smart Environment ด้วย ทุกคนในเมืองจะได้รับความเป็นธรรม แล้วก็อยู่กันแบบว่ามีความทันสมัยคล่องตัวใช้ชีวิตอย่างคนที่ฉลาดผ่านการบริหารจัดการแบบฉลาดฉลาดนี่แหละค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณพิชยาพรนะคะสัญญาไว้แล้วนะว่าจะตามต่อหลังจากเลือกตั้งเสร็จแล้วนะคะ
ติดตามได้เลยค่ะ
เดี๋ยวมาคุยกันต่อนะคะขอบคุณค่ะ